วันที่ เจ็ด เดือนที่ เจ็ด ที่ผ่านมา ฤกษ์งามยามดีได้มีพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรี่ย์ เวรคืน ณ ฤๅดี นาคาคีรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออนแอร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นำแสดงโดย บีน้ำทิพย์ ดีเจแมน ป๋องกพล มาตา ฮาฟ โบกัส ซุปตา มาร่วมในพิธีบวงสรวง โดยมี เบน เบนจามิน ผู้กำกับมากความสามารถไอเดียบรรเจิด นำเรื่องเล่าเรื่องจริงจากประสบการณ์ชวนพิศวงของผู้เล่าผ่านรายการ The Shock Radio โดยป๋องกพลจำนวน สาม เรื่อง มาร้อยเป็นบทซีรีส์เป็นเรื่องเดียวกันจำนวน แปด ตอน โดยมีพยาบาลเกต รับบทโดยบีน้ำทิพย์ เป็นตัวดำเนินเรื่อง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเรื่องเล่าเรื่องจริงมาเป็นบทซีรีส์เพื่ออรรถรสในการรับชม ก็สร้างความท้าทายให้กับนักแสดง ผู้กำกับและทีมงาน รวมถึงผู้ชมที่ชื่นชอบซีรีส์แนวผีสยองขวัญ ที่ครั้งนี้ที่นอกจากความสนุกจากการรับชมแล้ว ยังสอดแทรกอุทาหรณ์สอนใจ ผลของการกระทำของคน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ติดตามซีรีส์เรื่องเวรคืนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หมายเลข สามสิบเอ็ด ปีนี้
เป็นยังไงบ้างครับมาบวงสรวงไกลถึงที่นี่เลย
ค่ะก็เป็นอะไรที่แปลกมากเพราะว่าเราไม่เคยมาบวงสรวงที่อยุธยามาก่อนนะคะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะก็เรื่องนี้ก็เป็นละครซีรีส์เกี่ยวกับผีผี
อืม อยุธยา ครับ
อ่า
อืม
ค่ะแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นก็ให้แมนเล่า
โอ้โห คุณบีส่งมาแบบนี้ก็ดีครับก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยนะครับในรอบหลายปีมากๆแล้วก็บทบทก็จะค่อนข้างที่จะ
<laughs> โยน ค่ะ
ลึกลับซับซ้อน
ครับ
นะครับจากผู้กำกับแล้วที่คุยกันเป็นหนังที่เดาไม่ได้และดีใจมากที่ได้เล่นกับ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
นางเอกในฝัน นางเอกในฝัน
อันนี้ทั้งคู่ถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ร่วมงานกันครั้งแรกส่วนใหญ่จะเจอกันนอกรอบมากกว่าอะไรอย่าง
ใช่ ครั้งแรก
เออ
ใช่
เงี้ยค่ะ
ครับ
ครั้งแรก
อ่ะพูดถึงบทบาทของพี่บีหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องอะค่ะรับบทเป็นเราได้ใช่ไหม
เรา
โอเคในเรื่องรับบทเป็นพยาบาลค่ะซึ่งทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนึงแต่ว่าก็ชอบแบบว่า
อืม
เข้าเวรเพราะว่าต้องการจะแบบหารายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเราแบบไปแทนใครแล้วเราก็จะได้เงินค่าค่า
อืม
ค่าเอ่อเงินพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพื่อมาใช้จุนเจือตัวเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความลี้ลับอยู่ในนั้นใช่ไหมครับสำหรับเรา
มีความลี้ลับอยู่ในนั้นค่ะก็แน่นอนทำงานในโรงพยาบาลนะคะก็อย่างที่ทราบมาดีมันก็จะต้องมีคนที่แบบว่าเจ็บป่วยหรือตายหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เราต้องเจอสิ่งลี้ลับบางอย่างในโรงพยาบาล
พี่แมนครับกลับมาเล่นละครอีกหนึ่งครั้งเป็นแอนนักด้วย
ก็ อันนี้ก็คือพลิกปกติทุกเรื่องที่เคยเล่นมาก็จะเป็นแบบว่ามาเฟีย
เป็นไงครับ
โจรนะครับเจ้าพ่อแต่เรื่องเนี้ย พลิกไปเลย
เป็นนักฆ่าเอาไม่ใช่
เป็นเป็นเพื่อนเพื่อนคุณบีไม่ใช่นะคะเป็นอยู่ในโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับอยู่ในห้องห้องหนึ่ง
เออ
ห้องที่แบบว่า ห้องเย็นห้องเย็นแล้วก็เป็นเพื่อนคุณบี นะครับนอกนั้นก็ยังเล่าไม่ได้เล่าแค่นี้แต่อ่านดูแล้วก็คือคอยช่วยเหลือ
อืม
support กันนะครับ
น้องๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับได้มาเล่น
อืม
ละครเรื่องนี้ครับเริ่มที่ใคร
มาลูก
เริ่มที่ฮาร์ปเลยก็ได้
อ๋อชุกันชุกัน
เข้าไปใกล้เลยเข้าไปใกล้เลย
ครับตอนผมชื่อฮาร์ปนะครับรับบทเป็นฮาร์ปครับ
เป็นชื่อเราเลย
ใช่เป็นชื่อเราเลยใช่ไหมครับพี่เบน
ใช่ครับ
ครับผม
บทบาทเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมเป็นลูกชายเจ้าของโรงพยาบาลนะครับเป็นเภสัช ก็จะมีความเป็นลูกแง่นิดหน่อย มีความไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ ทำงานผิดพลาดจนครอบครัวส่งมาให้เป็นเวรเป็นพยาบาลเวรตอนดึกเป็นเภสัชเวรตอนดึก แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝัน พีพีอะไรพวกนี้ครับ
ก็มาตานะคะรับบทเป็นหมิวค่ะหมิวก็จะเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลเหมือนกัน แล้วก็ตัวหมิวก็จะมีความแค้นตัวละครใดตัวหนึ่งแต่ว่ายังไม่เฉลยว่าตัวไหนค่ะ ก็ทำงานด้วยความแค้น
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ ตื่นเต้นครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละครช่องเรื่องแรกของผมครับ ผมก็รับบทเป็น เจ้าของโรงรับจำนำครับซึ่งเป็นเพื่อนกับ พี่บอยครับ ใช่เป็นเพื่อนสนิทเขา ผมก็มีนิสัยแปลกๆอึมครึมอึมครึมหน่อยครับในเรื่อง
โอเคครับ เออผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นตัวละครลึกลับเป็นตัวละคร Secret สำคัญตัวหนึ่งที่จะโผล่เข้ามาขอให้ทุกคนติดตามอย่าง ใกล้ชิดเลยนะครับผมนี่บอกก่อนขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อชยาคุณนะครับรับบทเป็นชัยนะฮะแล้วก็ เป็นอดีตเจ้าของโรงจำนำเป็น ผีครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกของผมที่ได้รับบทเป็นผีนะฮะแล้วก็ เป็นเรื่องแรกในช่องด้วยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาจะเล่นตามอ่าเดนอตการละครช่องต่างๆนะคะนี่เป็นช่องแรกของผมแล้วก็ ไม่เคยได้รับบทเป็นผีมาก่อนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยครับ
เข้าไปพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
ชื่อจินนา
ชื่อเซฟครับผม
ครับเป็นยังไงบ้างครับบทบาทของพวกหนู
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะหนูเล่นเรื่องแรกค่ะ
ใช่อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ใหม่ของเซฟเหมือนกันเพราะไม่เคยเล่นหนังผีมาก่อนนะครับก็แต่ว่าบทเนี่ยยังบอกไม่ได้ถือว่าเป็น secret แล้วกัน
ใช่ครับก็ถือว่าฝากเนื้อฝากตัวเนาะสำหรับในการบวงสรวงครั้งนี้เนาะ อ่ะพี่แม่กับพี่บีขออนุญาตอีกรอบหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าละครผีแต่ละคนมันต้องมีสิ่งลี้ลับอยู่แล้วภายในนี้มีอะไรโกงกลัวอะไรกันไหมครับหรือมีเครื่องพกพาสำหรับในการที่แบบไว้ถ่ายทำเลย
มีนะคุณมีมีไหม
ไม่มี
ผมมีผมมีตลอดผมก็ ผมก็สะสมพระเครื่องอยู่แล้ว
ตอนนี้ห้อยอะไรมา
อันนี้หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
โอ้โห
นะครับเราชอบเรื่องพระเครื่องตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อ๋อค่ะดีค่ะ
อันนี้ก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวแจกให้ก็ได้ไว้กันผี
ขอบคุณค่ะ ได้
แต่พี่
ครับ
ค่ะให้ก็เอาค่ะ
บีก็เคยผ่านมาแล้วเนอะเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ละครหนังผีอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
อ่า
อ๋อบีเคยผ่านเรื่องแบบละครผีซีรีส์ผีมาแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็
นี้มัน
เท่าที่อ่านในเรื่องคือน่ากลัวเหมือนกันค่ะยังไงก็อยากให้ฝากติดตาม
มันจะพัวพันกับโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ก็เนื่องจากเราเป็นพยาบาลเส้นเรื่องก็จะอยู่ที่โรงพยาบาล
มันมันจะมีการสืบเสาะหรือหา
ข้อมูลอะไรไหมครับ
มีค่ะ มีค่ะยังบอกไม่ได้สิค่ะต้องรอชมในละครค่ะ
อันนี้คือบวงสรวงไปแล้วจะเริ่มการถ่ายทำอะไรยังไงไหมครับพี่
สิบแปดสิงหาเปิดกล้องครับ
เริ่มสิบแปดสิงหา
สิบแปดเปิดกล้อง
นักแสดงนำแล้วกันนะครับฝากถึงละครเรื่องนี้ที่จะ on air ในช่องวัน
ค่ะ
คุณดีแสดง
ก็ฝากซีรีส์นะคะเรื่องเวรคืนค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามชมทางช่องวันนะคะยังไงฝากด้วยค่ะ
พี่แมนครับแฟนๆคิดถึงครับ
ฝากด้วยครับเหมือนกันครับก็เวรคืนครับกับซีรีส์ เรื่องแรกนะครับหลังที่กลับมาจากต่างประเทศตื่นเต้นมากๆเมื่อกี้ยังบอกคุณบีเลยว่า ช่วยส่งการแสดงมาให้ด้วยนะ <laughs> ไม่
โอ้ย
ไม่ได้เล่นนานมาก
เล่นได้อยู่แล้ว
ใช่ครับก็เลยรู้สึกตื่นเต้นด้วยและรวมถึงบทกับน้องภูมิกับด้วยมันเหมือนหนังฝรั่งอะเรื่องเนี้ยคือมันมันเป็นอะไรที่เดี๋ยวนี้มันผมว่ามันเปลี่ยนไปแล้วอะวงการละครกับหนังนะครับมันต้องเหมือนเราดู Netflix หรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันต้องเดาทางไม่ออกอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็เต็มที่นะครับก็ก็คอยดูแล้วกันครับกับเรื่องนี้เวรคืนผมฝากด้วยนะครับ